ครับในส่วนของข้อบ่งชี้นะครับในการใช้ incubator นะครับเราแบ่งออกมาด้วยกันทั้งหมด 3 ประเด็นหลักๆนะครับ ในประเด็นแรกเนี่ยเราใช้นะครับเพื่อรักษานะครับหรือว่าป้องกันการเสียความร้อนออกจากร่างกายในทารกนะครับที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทารกที่คลอดก่อนกำหนดนะครับ ทารกน้ำหนักตัวน้อย หรือว่าทารกที่มีความเจ็บป่วยนะครับ 3 กลุ่มนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิได้ง่ายนะครับ โดยทารกที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยผิวหนังนะครับของทารกเนี่ยจะมีลักษณะที่บาง แล้วก็ชั้นใต้ไขมันนะครับ จะมีลักษณะที่น้อย เมื่อไขมันน้อยก็จะส่งผลต่อการรักษาอุณหภูมิร่างกายให้อบอุ่นไว้เนี่ยได้น้อยลง จะทำให้ทารกเนี่ยครับเกิดภาวะที่เรียกว่า hypothermia ได้นะครับ เมื่อร่างกายของทารกเกิดภาวะ hypothermia มากๆเข้ามากเข้าเนี่ยร่างกายนะครับก็จะทำการปรับตัวโดยการที่เราเนี่ยจะไปดึงน้ำตาลนะครับในกระแสเลือดมาเพื่อเก็บไว้ในรูปของไกลโคเจน และเกิดการสลายไกลโคเจนให้กลายเป็นพลังงานความร้อนตามมา เพื่อที่จะให้ความอบอุ่นกับร่างกาย แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อเกิดการกลไกนี้ไปนานๆนานๆนานๆเข้าเนี่ยร่างกายของทารกเนี่ยก็จะสูญเสียน้ำตาลไปมากขึ้นมากขึ้น จะทำให้เกิดภาวะหรือว่าผลพลอยได้ตามมานั่นก็คือภาวะ hypoglycemia นั่นเอง จะส่งผลทำให้เกิดผลเสียกับทารกตามมาได้ รวมไปถึงนะครับในส่วนของทารกที่มีน้ำหนักตัวน้อยเนี่ยจะมีพื้นที่นะครับผิวนะครับต่อมวลกายเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง จะส่งผลทำให้เกิดการสูญเสียความร้อนต่อหน่วยมวลกายเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยทารกก็จะเกิดการสูญเสียความร้อนได้เพิ่มมากขึ้น ส่งผลทำให้เกิดภาวะ hypothermia ตามมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ครับและในส่วนของประเด็นที่ 2 ที่เราจะมาพูดกันนะครับ ก็คือข้อบ่งชี้ในการใช้เนี่ยเพื่อที่จะป้องกันการสูญเสียความร้อนออกจากร่างกายนะครับ ระหว่างที่เกิดการเคลื่อนย้ายทารก หรือว่าการทำหัตถการกับทารกนะครับ ในรูปแบบของการสูญเสียความร้อนนะครับ จากร่างกายของตัวทารกเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 วิธีหลักๆนะครับ วิธีที่ 1 ก็คือการระเหยนะครับ evaporation นะครับ วิธีที่ 2 คือการนำความร้อนนะครับ conduction ครับ วิธีที่ 3 นะครับ การพาความร้อนนะครับ convection นะครับ แล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของการแผ่รังสีนะครับ หรือว่า radiation นั่นเองนะครับ ในส่วนของการระเหยนะครับ หรือว่า evaporation นะครับ evaporation เนี่ยมักจะเกิดจากการสัมผัสนะครับ หรือว่าการเปียกชื้นนะครับของผิวหนังของทารกนะครับ แล้วทำให้เกิดการระเหยของไอน้ำนะครับบนผิวหนังทารก ในขณะที่เกิดการระเหยนั้นก็จะเกิดการสูญเสียความร้อนไปกับการระเหยนั้นด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเกิดจากกิจกรรมที่เราทำนั่นก็คือการอาบน้ำทารกนะครับ การปล่อยให้ทารกตัวเปียก หรือการนอนแช่ปัสสาวะนะครับ ก็จะทำให้เกิดการระเหยแล้วก็เกิดการสูญเสียความร้อนได้ ประเด็นที่ 2 ก็คือการนำความร้อนนะครับ หรือว่า conduction เนี่ย มักจะเกิดจากการที่เราเนี่ยสัมผัสกับตัวทารกโดยตรง โดยที่สิ่งที่สัมผัสทารกนั้นนะครับ มีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าตัวทารก จะทำให้เกิดการถ่ายโอนความร้อนจากตัวทารกมาที่บริเวณของอุณหภูมิที่ต่ำกว่านั้นนะครับ มักจะเกิดในรูปของการที่เราเนี่ยให้ทารกนอนในที่นอนที่เย็นนะครับ การที่เราใช้มือของพยาบาลเองไปสัมผัสโดยที่ไม่ได้มีการวอร์มมือก่อน ก็จะทำให้เกิดการสูญเสียความร้อนนะครับ จากตัวทารกมาสู่มือพยาบาลได้ หรือว่าการใช้อุปกรณ์ หรือว่าการทำหัตถการที่จำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์ที่มีความเย็นนะครับไปสัมผัสตัวกับทารก ก็จะเกิดการถ่ายโอนความร้อนของตัวทารกมาที่อุปกรณ์นั้นๆได้นะครับ จะทำให้ทารกเนี่ยเกิดการสูญเสียความร้อนได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของประเด็นที่ 3 ของการสูญเสียความร้อนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการพาความร้อนนะครับ หรือว่า convection นะครับ การพาความร้อนมักจะเกิดจากกระแสลมหรือว่าอากาศนะครับ เป็นตัวพัดผ่านนะครับ อุณหภูมิร่างกายของทารกนะครับ เมื่อเราปล่อยทารกไว้นะครับ อยู่ในบริเวณที่มีลมพัด หรือว่าในบริเวณที่มีเครื่องปรับอากาศเนี่ย จะทำผลทำให้เกิดการพาความร้อนของร่างกายทารกนะครับ โดยที่ลมที่พัดผ่านเนี่ยจะทำให้เกิดการสูญเสียความร้อนไปได้นะครับ ในรูปแบบของการพาความร้อน เมื่ออุณหภูมิทารกนะครับมีสูงกว่าในอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมที่พัดพามา ก็จะส่งผลทำให้เกิดการสูญเสียความร้อนไปกับตัวที่พัดผ่านไปนั้นได้นะครับ มักเจออย่างที่เราบอกเลยครับว่ามักจะเจอในส่วนของการตั้งทารกทิ้งไว้ในที่ที่มีลมพัด หรือว่าในที่ที่มีการเปิดเครื่องปรับอากาศที่มีการพัดผ่านในตัวทารก ก็จะทำให้เกิดภาวะ hypothermia ได้นะครับในกลุ่มของเด็กทารก แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการแผ่รังสีนะครับ หรือว่า radiation การแผ่รังสีเนี่ยมักจะเกิดจากการที่ทารกนะครับ ไปอยู่ใกล้กับวัตถุที่เย็นนะครับ การแผ่รังสีไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางเนาะ ก็เมื่อทารกไปอยู่ใกล้กับวัตถุที่เกิดความเย็นนะครับ ที่มีความเย็นกว่าตัวทารก อุณหภูมิต่ำกว่าทารก ก็จะมีการถ่ายโอนพลังงานความร้อนไปที่บริเวณวัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำกว่านั้นนะครับ มักจะเกิดขึ้นเมื่อเรานำทารกไปวางไว้ในที่ที่เย็นกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การวางทารกนะครับ ในส่วนของตู้นะครับที่เป็นตู้โลหะแล้วมีความเย็นกว่า แล้วนำทารกไปใกล้เนี่ย ทารกก็จะเกิดการถ่ายโอนความร้อนจากตัวทารกไปสู่ตู้ของที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าได้ ก็จะทำให้เกิดการสูญเสียความร้อนในส่วนนี้ไปได้ จะทำให้ทารกเนี่ยมีอุณหภูมิที่ต่ำลงหรือที่เรียกว่า hypothermia ได้นั่นเองนะครับ ครับในส่วนที่3นะครับประเด็นที่ 3 ที่เราจะมาพูดกันในส่วนของข้อบ่งชี้ในการใช้ incubator เนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของทารกนะครับที่มีความผิดปกติในระบบหายใจ หรือว่าทารกที่มีความผิดปกติในส่วนของสมองหรือว่าระบบประสาทนะครับ เนื่องจากทารกที่มีความผิดปกติทางระบบหายใจเนี่ยหรือการหายใจลำบากในทารกเนี่ยครับจะส่งผลต่อการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ลดลง เมื่อแลกเปลี่ยนแก๊สไม่เพียงพอเนี่ยร่างกายจะต้องมีการปรับตัวทำให้เกิดการหายใจที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งร่างกายเนี่ยจะสูญเสียพลังงานไปกับการหายใจที่เพิ่มมากขึ้น หนึ่งในพลังงานนั้นที่เสียนั้นก็จะเป็นพลังงานความร้อนนะครับ เมื่อการหายใจที่เพิ่มมากขึ้น สูญเสียพลังงานเพิ่มมากขึ้น ร่างกายเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิกายที่ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะทำให้เกิดภาวะ hypothermia ตามมาได้ รวมไปถึงนะครับในส่วนของ ความผิดปกติในระบบสมองหรือว่าระบบประสาทเนี่ยก็จะส่งผลต่อการควบคุมอุณหภูมิกายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำงานที่ผิดปกติของระบบประสาทนะครับ หรือว่าไฮโปทาลามัสเนี่ยก็จะมีผลต่อการควบคุมนะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะสร้างความร้อนหรือว่าควบคุมอุณหภูมิความร้อนให้เหมาะสมกับร่างกายได้นะครับ จะส่งผลทำให้เกิดการ ทารกเนี่ยมีอุณหภูมิกายต่ำลงได้ หรือว่าทารกตัวเย็นได้นะครับ hypothermia เนี่ยตามมาได้ ซึ่งถ้าเกิดในประเด็นนี้ไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ ได้อย่างถูกต้องเลยหรือว่าทันท่วงทีเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาของสุขภาพในตัวทารกตามมาได้นั่นเองนะครับ ซึ่งในเป็นไงกันบ้างครับ ในส่วนของ part ที่ 1 ในส่วนของบทนำและข้อบ่งชี้ในการใช้ incubator เชื่อได้เลยนะครับว่าทุกท่านเนี่ยคงจะได้รับความรู้ในส่วนนี้อย่างแน่นหนากันเลยทีเดียวเชียวนะครับ และใน part ถัดไปนะครับ เราจะมาพูดในส่วนของการเตรียมอุปกรณ์นะครับ เชื่อว่าทุกคนคงพร้อมกันแล้วนะครับ ในส่วนของการที่จะไป part ถัดไปนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมนะครับเชื่อเสมอนะครับว่าทุกๆคนนะครับสามารถเป็นพยาบาลที่ดีได้ และจะสามารถใช้ incubator ได้อย่างเชี่ยวชาญอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับใน part ที่ 1 เราขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน part ที่ 2 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ